สวัสดีค่ะ JK โนมานำเสนอให้ชมกับที่ดินกว้างๆนะคะ แล้วแปลงนี้นะคะอยู่ติดถนนสองด้านเลยค่ะทุกท่าน ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างกลางเมืองขอนแก่น ถนนรื่นจิต ซอยรอบเมือง สิบเจ็ด ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ แปลงนี้นะคะทำเลดีค่ะ เจ้าของต้องการขายในราคา ห้าล้านเก้าแสนบาท สามารถต่อยอดธุรกิจได้สบายนะคะ ทำสิ่งปลูกสร้างใหม่ได้สบายเลยค่ะทุกท่าน แต่เจ้าของก็ขายทั้งที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างไปนะคะ เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ตามสภาพค่ะ เนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อยสิบสองจุดสอง ตารางวาค่ะ ติดถนนสองด้าน ใกล้บึงแก่นนคร ใกล้แฟรี่พลาซ่านะคะ สามารถปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์นะคะ ทำเป็นอพาร์ตเมนต์รีสอร์ทได้สบายเลยนะคะทุกท่าน ทำเป็นอพาร์ตเมนต์ห้องพักหรือว่าเปิดเป็นกิจการต่างๆนะคะ สามารถประกอบกิจการได้ด้วย สนใจติดต่อสอบถามได้นัดชมพื้นที่ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ เน้นติดต่อกันโดยตรงและนัดหมายไปดูบรรยากาศสภาพแวดล้อมด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ JK โนเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ชมเท่านั้น สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ